เมื่อช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น ร่วมกับสภากาชาดไทย จัดให้มีการบริจาคโลหิตครั้งที่ 37 เพื่อเป็นโอกาสให้พี่น้องเป็นพระพรในการช่วยเหลือคนอีกมากมาย บรรยากาศเต็มด้วยความสุขที่ได้เป็นผู้ให้ และเป็นพระพรในการต่อชีวิตคนอีกมากมายครับ และเมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา ได้มีการเปิดอาคารคริสตจักรชีวิตสุขสันต์มหาสารคามเป็นวันแรก เพื่อเป็นที่สำหรับมานมัสการแสวงหาพระเจ้า เป็นพระพรแก่ชาวมหาสารคามและใกล้เคียงอีกด้วยครับ เตรียมพบกับเทศกาลแห่งความสุขที่สุดของคนทั่วโลก คริสต์มาสสุขสันต์ 2024 กับบรรยากาศแห่งการให้และแบ่งปันความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า สัมผัสบรรยากาศคริสต์มาสได้ตั้งแต่รอบเช้าของวันอาทิตย์ที่ 15 และ 22 ธันวาคมนี้ มีการแสดงพิเศษและกิจกรรมเกมแจกรางวัล วันที่ 19-24 ธันวาคม มหกรรมร้องเพลงแคโรลิ่งอวยพรเมืองขอนแก่น และอวยพรตามบ้านพี่น้องในยามค่ำคืน พร้อมกันทั้งคริสตจักร และในค่ำวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกคริสตจักร ร่วมเฉลิมฉลองคริสต์มาสสุขสันต์ 2024 มีกิจกรรมและการแสดงพิเศษมากมาย และส่งความสุขแก่กันและกันในมหกรรมของขวัญครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี และขอเชิญชวนเป็นเจ้าภาพด้วยการนำของขวัญมาเพื่อมอบความสุขกับพี่น้องในงานคริสต์มาสไม่จำกัดจำนวน โดยนำมาลงทะเบียนในทุกวันอาทิตย์ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมนี้ครับ และพิเศษสุดในวันคริสต์มาส พุธที่ 25 ธันวาคม ค่ำคืนแห่งการสรรเสริญนมัสการ และมอบของขวัญจากใจ ถวายแด่องค์พระเยซูคริสต์อย่าพลาดนะครับ
All I want for Christmas is you.
ในทางนิตินัยเราชอบธรรมโดยความเชื่อในโลหิตพระเยซูทำให้เราเป็นคนชอบธรรมทางพฤตินัยเราจำเป็นต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านการให้องค์พระเยซูคริสต์ครอบครองชีวิตอย่างเต็มขนาดจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยขึ้นอยู่กับท่านในเช้าวันนี้ แขนงติดกับเถาองุ่นติดอย่างสนิทแน่นเพื่อรับน้ำหล่อเลี้ยงเราต้องไม่มีช่องว่างระหว่างเรากับพระเจ้าและนอกจากไม่มีช่องว่างระหว่างเรากับพระเจ้าแล้วนะครับเราต้องไม่มีช่องว่างระหว่างเรากับพี่น้องผู้เชื่อเช่นเดียวกัน การปราศจากมลทินบาปเป็นเรื่องเรากับพระเจ้าส่วนการปราศจากตำหนิเป็นเรื่องเรากับมนุษย์นะครับการที่เราจะปราศจากบาปจากมนุษย์จริงๆแล้วนะครับเราก็จะเป็นคนที่ปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยและเราก็จะเป็นที่ยอมรับกับพี่น้องด้วยเช่นเดียวกัน เราจึงต้องมีความเพียรพยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นเหมือนพระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้า ยากไหมครับ ยากแน่ ถ้าท่านทำเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเชื่อวางใจในพระเยซูพระองค์ทำแทนท่านแล้วบนไม้กางเขนแล้วก็ฟื้นในวันที่3แสดงชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และอัศจรรย์ว่าเป็นการเน้นย้ำว่าพระองค์ช่วยเราได้จริงอาเมนไหมครับ พระเจ้าทรงตั้งคริสตจักรไว้เพื่อเสริมสร้างกันและกันเพื่อไปที่สำแดงน้ำพระทัยของพระเจ้าหากเราไปอยู่คนเดียวนะครับเชื่อพระเจ้าแล้วไปอยู่คนเดียวเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรให้เป็นเหมือนกับพระลักษณะของพระเจ้าเพราะมันไม่มีการขัดเกลาซึ่งกันและกัน เพราะพระเจ้าออกฤทธิ์อยู่ในชีวิตพระองค์เป็นเพลิงที่เผาผลาญความกิเลสตัณหาที่อยู่ในร่างกายในชีวิตจนบริสุทธิ์เมื่อท่านยอมมอบตัวนั้นอยู่ที่ว่าท่านยักแย่ยักยันจะปล่อยดีไม่ปล่อยดียังหวงยังรักสิ่งที่เป็นการบาปอยู่พระองค์ก็ไม่ได้บังคับเราให้ปล่อยแต่พระองค์บอกว่าถ้าปล่อยก็จะได้รับอยู่ที่เราตัดสินใจวันนี้อาเมนไหมครับ